งานเต็มหลังครับผมรอบที่สี่ จบแล้วครับ ขาอึดมาก ตอนนี้ มากับพี่บึกบึนอดทนครับผม นี่ภาคสองนะครับแผงหน้า วันนี้ จบแล้วข้างหลังนะครับ ที่ท่านใดนะครับน้องๆท่านใดนะครับสนใจงานสักราคาบ้านๆนะครับช่างบ้านๆพี่ชัยนะครับ ถ้าเป็นเฟซก็ ช่างชัยบางบอนนะครับ ราคาบ้านๆติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับห้า สาม หก สาม มากน้อยโทรมาคุยกันก่อนนะครับ ราคาบ้านๆแบ่งจ่ายสบายกระเป๋านะครับ ลูกค้าผิวคล้ำนะครับ ปั่นแล้วหมุนแล้วใส่สีใส่เงาให้แล้วได้แค่นี้ครับ นี่ครับ เพราะว่า อืม ปั่นแล้วสุดแล้ว ก็บ้านๆครับผมฝีมือยังไม่เก่งได้แค่นี้เนี่ย ราคาก็บ้านๆครับติดต่อสอบถามมานะครับย้ำเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับห้า สาม หก สาม บางทีผมไม่ได้ตอบโทรมาเอา ผมพิมพ์ไม่ไม่ค่อยเก่ง โทรมานะครับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับอยู่ไม่นาน ลูกค้าต้องรีบกลับบ้านนะครับ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ